Revive 미련 없이 손을 흔들어 Revive Revive 그땐 그때 이땐 이때 Re Bye.
Rebuy. Bye bye.
สวัสดีค่ะ พีช Wonderpeach นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ พีชจะมาสอนแต่งหน้าโทนสี Rose Gold ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ มี Request เข้ามาเยอะมากกับการให้แต่งหน้าโทนสีแบบ Rose Gold นะคะ สีกุหลาบทอง เอ๊ะยังไง คือพีชเป็นคนชอบสีโทน Rose Gold อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีทองทองอมชมพูอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเป็นโทนสีที่แต่งง่ายแล้วก็สามารถแต่งได้เข้ากับทุกสีผิวเลยนะคะ ยังไงไปดูกันดีกว่านะคะว่าลุคนี้แต่งยังไง ไม่ยากไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ พีชจะเพิ่มความ glow ให้กับผิวหน้านะคะ วันนี้จะใช้ตัว แปดสิบแปด นะคะ Dewy Face Glow ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับไฮไลท์ที่เน้นความฉ่ำวาวนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบ shimmer หรือว่า glitter เม็ดใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้เหมือนจะแบบทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแบบวาว ดูฉ่ำ ดูงานเกาหลีนะคะ อย่างผิวหน้าพีชนะคะ ไม่ค่อยเรียบอาจจะมีหลุมสิวอะไรเงี้ย พีชจะเน้นบริเวณไฮไลท์จุดไฮไลท์เท่านั้นนะคะ แล้วก็จะลงก่อน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบเนื้อสีแบบมุกมุกวาวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลงบริเวณจุดไฮไลท์ของเราก่อนเลยนะการลงไฮไลท์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะลงก่อนที่เราจะลง base makeup ก็ได้ หรือว่าจะใช้ผสมกับรองพื้นที่อยากจะให้มีความ glow ขึ้นมานะคะ หรือว่าอย่างที่สามเนี่ยสามารถที่จะลงแบบตอนหลังจากเราลงรองพื้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ พีชลงแค่เป็น base ไว้ก่อนเนาะ รองพื้นวันนี้นะคะ พีชจะใช้ แปดสิบแปด Liquid Foundation ค่ะ สีที่พีชใช้นะคะก็คือเบอร์ ยี่สิบสาม เนื้อรองพื้นค่อนข้างเหลวเลยนะคะนี่ให้ดู Oops เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่จะลงรองพื้นด้วยของเล่นใหม่ของเราค่ะ นี่แปรงลงรองพื้นนะคะ จาก แปดสิบแปด ตัวนี้คือ Curve Fresh Brush นะคะ เป็นแปรงลงรองพื้นที่นี่เห็นปะเขามีส่วนโค้ง เพื่อให้รับกับรูปของใบหน้าเรานะคะ เดี๋ยวก็จะลองดูเลย เฮ้ยมันลงรองพื้นได้เร็วแล้วก็ง่ายมากๆเลยอะสำหรับแป้งตัวนี้นะคะ มันใหญ่ดี รองพื้นเนื้อดีมากเลยนะคะ จะเห็นได้แบบการปกปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียนแล้วก็ให้ลุคที่ดูเหมือนเป็นลุค matte นะคะ แต่ว่าบริเวณที่เราลง Dewy Face Glow ไปเนี่ยก็ยังดูวาวๆยังดูฉ่ำอยู่นะคะ นี่ด้านที่ไม่ลง ด้านที่ลงแล้ว คอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ พี่จะใช้เป็นตัว NARS Creamy Concealer สีวานิลาค่ะ ก่อนที่จะลงแป้งนะคะ พี่ขอเพิ่มความ glow กันอีกนิดกลับมาใช้ตัว eighty-eight Dewy Face Glow อีกครั้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะลงทับที่เดิมเลยเพื่อให้แบบความ glow มันพุ่งออกมานะคะ และสำหรับแป้งนะคะ พี่จะใช้ eighty-eight Bounce Up Pack ค่ะ เบอร์ที่พี่ใช้คือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะลงบริเวณที่เราอยากจะปกปิดเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือแป้งดินน้ำมันอันโด่งดังนั่นเอง ดึงๆนะคะ ก็ ใช้พัฟของเขาแล้วก็ค่อยๆ กดเบาๆ เดี๋ยวพี่จะเน้นกดซับช่วงใต้ตานิดนึงนะคะ จะทำให้ รองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยไม่ crease เขียนคิ้วนี้นะคะ พี่จะร่างโค้งคิ้วด้วย Merrezca Perfect Brow Pencil ค่ะ แล้วก็ถมสีคิ้วนะคะด้วย U-Tip Perfect Brow Kit ค่ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าคิ้วด้วย L'Oreal นะคะ และสำหรับโทนสีตาวันนี้แน่นอนว่าเราจะมาแต่งโทน Rose Gold กันนะคะ เบสตาวันนี้นะคะ พีชจะใช้เป็นตัว เอ็กซ์ Lingerie Lit นะคะ ตัวนี้มีสีที่ชื่อว่า Sweet Cow จะเป็นสีแบบออกแนว Rose Gold นะคะ สีสวยมาก เราก็จะลงก่อนเลย พี่ติดเทปตาสองชั้นแล้วนะ อันนี้ของบอกต่อค่ะ Palette แต่งตาที่พี่จะใช้วันนี้นะคะ นั่นก็คือ Zoeva Rose Golden Palette ค่ะ สีที่จะใช้สีแรกนะคะ ก็คือชื่อสีว่า Just Rose นะคะ แล้วเราก็จะลงบริเวณแบบหางตานะคะ จากนั้นนะคะ แตะสีชื่อว่า Floyd นะคะ จะเป็นสีที่แบบออกแนว shimmer นิดนึง แล้วก็แตะบริเวณ กลางตาเลย ก็จะแบบ shimmer ทองทองนะคะ ใช้สีฟลอยนะคะ ลงบริเวณหัวตาล่างเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะพี่จะใช้สีชื่อว่า Rusty Petal ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบน้ำตาลมี shimmer เล็กน้อย แล้วเราก็จะลงบริเวณขอบขนตาเลยค่ะ อายไลเนอร์วันนี้นะคะพี่ใช้ตัวเมลินดานะคะ เป็นแบบดินสอ เราก็จะเขียนแบบให้ชิดโคนขนตาเลยค่ะ เรามาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ารวมถึงติดขนตาปลอมกันเลยค่ะ มาเพิ่มมิติให้กับใบหน้านิดนึงนะคะ พี่จะใช้ contour powder ของ Marc Jacobs ค่ะ สีแก้มวันนี้นะคะ พีชไม่อยากให้มันดูทองดูส้มจนเกินไปนะคะ เราจะเบรกด้วยสีชมพูนะคะ สีนี้คือของ Gabriela Cervete นะคะ เบอร์ศูนย์สอง ก็จะเป็นบรัชหน้าตาอย่างนี้ ลิปวันนี้นะคะพีชจะใช้ Ver แปดสิบแปด Lip Pencil นะคะ ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ สีที่พีชหยิบมาวันนี้ก็คือ แปดแปดสี่ Pink Adult นะคะ แล้วก็ แปดแปดห้า นะคะ Sable Smoke เราจะลง Sable Smoke ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะพี่ก็ใช้เบอร์แปดแปดสี่นะคะ ลงบริเวณกลางๆค่ะ อีกเทคนิคนึงนะคะ ที่จะทำให้ปากของเราเนี่ยดูน่าจุมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใช้ Highlight Dewy Face Glow นะคะ แล้วก็แตะ บริเวณกลางปากเลยค่ะ ก็ช่วยปากเราดูอวบอิ่มขึ้นมา ท้ายที่สุดจริงๆแล้วค่ะสาวๆ Dewy Face Glow นะคะ ไม่ใช่แค่หน้า glow เท่านั้น เราทำให้ตัวเรา glow ได้เช่นกันค่ะ เราก็บีบใส่มือเลย แล้วก็ตบบริเวณตัวค่ะ นี่ใครไปออกงานนะ อยากได้แบบผิวที่ดูฉ่ำ ดูแบบมีความ glow ความวาว จัดไปหัวไหล่เนี่ยจำเป็น แม้ใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ
Revive 미련 없이 손을 흔들어 Revive Revive 그땐 그때 이땐 이때 Re Bye.
Rebuy. Bye bye.
익숙해 날 오고 가는 발걸음 헤어지는 인사에 미숙해 보이는 것만큼 부끄러운 게 없는 걸.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าโทนสี Rose Gold นะคะ ก็สำหรับเครื่องสำอางแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวพี่ใส่ไว้ใน description box ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงก็เข้าไปดูกันได้เลย แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พีชด้วยนะคะ รวมถึง subscribe channel ของพีชแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยว่าอยากได้โทนสีอะไรเป็นโทนต่อไป พีชเคยทำแบบชมพู ส้ม แดงเนาะแต่งหน้าแบบทาลิปสีแดงอะไรเงี้ยยังไงก็ request กันเข้ามาได้เลยนะคะ พีชแบบเต็มใจแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบได้พูดคุยเม้าท์มอยแลกเปลี่ยนกันนะคะ ยังไงวันนี้พีชก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปเจอกันได้ใน Facebook Instagram wonderpeach วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ